อ่ามีต้นโซโล่ครับเป็น intro นี้อยู่ใน key Am เริ่มต้นด้วยสายสามช่องที่สิบสี่ครับ แล้วก็มีการกดคันโยกเลี้ยง ประมาณนี้ มันคล้ายๆแบบเราเล่นในเหมือนสนามเหมือนสายเพี้ยนอ่ะครับ ช่องที่สิบสี่ สิบสองสิบสี่สิบสอง แล้วเก้าสิบสองเก้า เจ็ด เก้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้า สี่ห้าสี่ แล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่เจ็ด ห้าเจ็ด แล้วก็กดคันโยกลง ประมาณนี้ครับ
ว่ามีนา
อ่ามีโซโล่ชุดต่อมาครับสายสองช่องที่ห้า แปด แล้วก็ดันหนึ่งเสียง ครับ อีกหนึ่งครั้ง คลายออกมา ที่มาสายสามช่องที่ห้า เจ็ดดีดซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มาเก้า ดันขึ้นมาสายสี่ช่องที่เจ็ด สามช่องที่ห้า เจ็ด แล้วก็ถอยช่องที่ห้า เจ็ด นี้เราดันขึ้นหนึ่งเสียง คลายออกมา คุณออฟไปช่องที่ห้า ขึ้นมาสายห้าช่องที่เจ็ด ลงมาสายสี่ช่องที่ห้าห้า เจ็ด
ไม่ไปซะงั้น
อ่ามันดูโซโล่ในเพลงครับต่อมา สายสามช่องที่ห้า สี่ห้า เจ็ด สายสองช่องที่ห้า ต่อมาก็ หก แปด หก ห้า
น้ำให้เอ
อ่ามันดูโซโล่ชุดในเพลงชุดต่อมา สายติ่งช่องที่ห้าออฟช่องที่สามครับ แล้วขึ้นมาสายสองช่องที่ห้าช่องกับช่องที่สาม อ่าตรงนี้จะเป็น ห้า pull off มาสามแล้วก็ hammer on มาห้าครับ pull off กลับมาสามครับ ขึ้นมาสายสามช่องที่ห้า pull off มาสี่ แล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่เจ็ด ตรงนี้สองครั้งครับสายสองนี่ห้า pull off มาสามเนี่ย ชุดแรกสายหนึ่งจะมีครั้งเดียวห้าสาม